ฮัลโหล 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 กลับมาใหม่กับ NIPPON BOY จริงๆก็ไม่ใช่นิปปอนหรอก จะตั้งชื่อว่านิปแล้วก็พล เพราะว่าชื่อจริงชื่อพล จะเป็นแบบ NIPPON BOY มาเล่าเรื่อง EP 2 กันดีกว่า EP เนี้ยเราจะพูดถึงเรื่องการเช่าห้องว่ามันต้องทำยังไง มีขั้นตอนยังไง ว่าแบบเช่าห้องที่เนี่ยเสียค่าอะไรบ้าง ติดต่อใครทำยังไง เราตอนแรกเนี่ยเป็นกังวลเรื่องที่พักมาก เพราะว่าแบบเอ้ยมันจะเช่าทันไหมจองทันไหมห้องมันจะเต็มไหมนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาเราก็จะทักไปถามโรงเรียนสอนพิเศษที่ไทยตลอดเวลาว่าแบบพี่มันจะได้ที่พักไม่ทันไหมเนี่ยจะมีที่อยู่ไหมเนี่ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจริงๆการเช่าห้องที่นี่แบบแป๊บเดียวมากๆจองห้องพักอะไรเงี้ยทำเรื่องก่อนแค่อาทิตย์เดียวอ่ะก็ได้ละเราก็บอกเขาไปว่าเราอยากได้ห้องประมาณนี้ประมาณนี้ครับพี่เขาก็จะช่วยดูว่าอะไรยังไงดีเขาก็จะส่งเป็น list มาให้เหมือนเดิมห้องอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมเหมือนบริษัทเขาอย่างเงี้ยรู้จักกับบริษัทเอเจนซี่เช่าห้องที่ญี่ปุ่นบริษัทชื่อ Land Housing Land Housing เนี่ยมีเจ้าหน้าที่คนไทยอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยเราก็เลยเลือกใช้บริการเจ้านี้ด้วยละกันพอเราติดต่อเจ้าหน้าที่ Land Housing แล้วใช่ไหม Land Housing เขาก็จะแบบถามว่าแบบอยากได้ห้องแบบไหน แบบว่าบอกข้อจำกัดมาเลยก็ได้ว่าแบบอยากให้ห้องแบบไหนอะไรเงี้ยอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมห้องขนาดเท่าไหร่ห้องเป็นแบบ2ชั้นหรือชั้นเดียวแบบมันที่นี่มันจะมีแบบ2ชั้นแบบเขาเรียกว่าแบบ loft อะที่แบบปีนบันไดขึ้นไปนอนข้างบนได้แล้วก็ ห้องน้ำแบบที่อาบน้ำกับชักโครกอยู่ด้วยกันหรือห้องน้ำกับห้องชักโครกเนี่ยแยกกันมีเรื่องรับพัสดุมีระบบรับพัสดุอัตโนมัติไหมนู่นอยากได้อยู่เขตไหนราคาประมาณเท่าไหร่อยู่ใกล้ตรงไหนอยู่ต้องการแบบใกล้รถไฟฟ้ามากขนาดไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลือกได้เลยแบบตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็บอกแค่แบบอยากได้ห้องประมาณ20ตารางเมตรอยากให้ไม่ไกลจากโรงเรียนมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะ list มาให้ว่าที่ไหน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 บ้างใช่ไหมเราก็เลือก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 จนได้ที่นี่มาก็โอเคอ่ะไม่ไกลจากโรงเรียนใช้เวลาเดินทางประมาณ30นาทีลงจากการเดินจากบ้านไปสถานีแล้วก็นั่งรถไฟจากสถานีไปโอโมเตซันโดะแล้วก็จากโอโมเตซันโดะเนี่ยขึ้นไปเดินไปโรงเรียนอ่ะมันใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ30นาทีมันเลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไกลมากค่าห้องของเราอ่ะประมาณ 74,000 เยนต่อเดือนไทยเท่าไหร่วะก็ประมาณ 20,000 20,000 กว่าๆต่อเดือนอะไรเงี้ยถามว่าแพงไหมก็แพงเพราะว่าห้องเล็กมากเล็กแบบอยู่ได้คนเดียวจริงๆอ่ะแรกนะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรเลยเตียงไม่มีตู้เสื้อผ้าไม่มีนู่นนี่นั่นไม่มีเราก็ต้องนอนกับพื้นเว้ยเศร้ามากแล้วอากาศตอนนี้มันแบบเลขตัวเดียวอ่ะมันก็หนาวแบบหนาวมากมากๆรู้สึกเศร้ามากจนแบบพี่ขอเช่าเฟอร์นิเจอร์แล้วกันอ๋อใช่ลืมเล่าเรื่องเช่าเฟอร์นิเจอร์อย่าง Land Housing เนี่ยมันเป็นบริษัทจัดหาบ้านที่แบบเขามีการให้เช่าเฟอร์นิเจอร์ด้วยโดยที่แบบว่ามีตามระยะเวลา3เดือน6เดือน1ปีอะไรเงี้ยหรือ15วันอะไรเงี้ยระยะเวลายิ่งเช่านานอ่ะค่าเช่าต่อเดือนมันยิ่งถูกลงแล้วก็จะมีเป็นเซ็ตแบบเช่าเตียงโต๊ะเช่าเตียงโต๊ะเก้าอี้ตู้เย็นไมโครเวฟซักผ้าอีกชั้นนึงก็จะมีทีวีเข้ามาโอ้เช่าแค่แบบแค่ไอ้6อย่างที่มันต้องการจำเป็นจริงๆอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าจะซื้อเอง แต่ว่าแบบถ้าซื้อเองอ่ะต้องมานั่งประกอบทุกอย่างเองอีกนะ ประกอบเตียง ประกอบโต๊ะไมโครเวฟตู้เย็นเงี้ยไม่ยากใช่ไหมมันเสียบแต่อย่างเครื่องซักผ้าเนี่ยเราจะต่อท่อน้ำเองยังไงอะไรเงี้ยตอนแรกจะไม่เช่าจะซื้อก็เลยพี่ขอเช่าแล้วกันไม่ไหวแล้วเหตุผลอีกอย่างที่เราเลือกจะเช่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เตียงอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราย้ายออกอ่ะเราอ่านวิธีทิ้งเราแบบว่ามันดูลำบากอ่ะของอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยแบบเราต้องโทรไปแจ้งเขามารับอะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะมันพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไม่มากไงก็เลยแบบกลัวว่าแบบจะทิ้งไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเช่าไปก่อนแล้วก็ถ้าพอได้ภาษาแล้วเมื่อไหร่อะไรเงี้ยจะแบบเดี๋ยวก็หยุดเช่าแล้วเดี๋ยวเราซื้อมาเองก็ได้แล้วก็มาพูดถึงเรื่องการเช่าห้องที่เนี่ยมันต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง มีค่าห้องใช่ไหมเดือนแรกแบบมัดจำเดือนแรก ค่าเอเจนซี่แน่นอนอยู่แล้วเราใช้เอเจนซี่ <laughs> เราไม่ได้หาเองหาเองยากอะไรเงี้ย ห้องเช่าบางที่เขาอาจจะไม่ปล่อยให้ชาวต่างชาติเช่าอะไรเงี้ย คือเอเจนซี่เนี่ยเขาจะมาช่วยเราในเรื่องการแบบ เป็นอารมณ์ประมาณคนค้ำประกันห้องอะไรเงี้ย ว่าแบบถ้าสมมติเราไม่ได้จ่ายค่าห้องอะไรเงี้ยเราก็ติดต่อไปทางเอเจนซี่เอเจนซี่ก็จะมาตามเราอะไรเงี้ยค่าขอบคุณเจ้าของห้อง อย่างค่าขอบคุณเจ้าของห้องเนี่ยเราให้เปล่ากับเจ้าของห้องเราจะไม่ได้คืน มันเป็นธรรมเนียมของที่นี่อีกแบบนึงอ้อมีค่าส่วนกลางด้วย ค่าห้องเราอ่ะ71,000แล้วค่าส่วนกลางอีก 3,000 มั้ง พอย้ายเข้ามาแล้วต้องทำอะไรบ้างใช่ไหม อันดับแรกเลยนะ ต้องไปแจ้งย้ายเข้าว่าเรายังอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย แจ้งเปิดน้ำเปิดไฟฟ้า เปิดแก๊สอะไรเงี้ย อย่างแก๊สเนี่ยเขาก็จะแบบมีคนมาดูให้ เราต้องนัดวันเขาว่าแบบต้องการเปิดแก๊สวันไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามา อย่างเราก็ให้พี่เอเจนซี่ตัวที่เราเช่าบ้านเนี่ยเขาจัดการให้ทุกอย่าง เพราะว่ามันเป็นแบบบริการแบบครบวงจร ค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดในการเช่าห้องนะ ก็จะเป็นรอบแรกที่ต้องจ่ายตกแบบประมาณ100,000เลยนะ ไอ้ที่เราบอกค่าขอบคุณเจ้าของห้อง ค่าเอเจนซี่ ค่าเช่าล่วงหน้า ค่ามัดจำอะไรเงี้ย รวมกันอ่ะ มันแบบราคาเท่ากับค่าเช่าห้อง1เดือนไง ถ้าเป็น share house ราคามันก็จะถูกลง จะพาไปดูห้องแบบ ไปดูตั้งแต่หน้าบ้านเลยละกัน แล้วเราเข้ามาแล้วมันจะแบบเป็นยังไง หน้าบ้านเป็นยังไง ห้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย นู่นนี่นั่น ตามไปดูไป
ข้างหน้าบ้านที่เราเช่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะมีตู้ไปรษณีย์แล้วก็ตู้ขยะ เนี่ย จริงๆเข้ามาตอนแรกเนี่ยจะเป็นห้องเปล่าเลยแบบ เปล่าแบบ เปล่าจริงๆไม่มีอะไรเลย ห้องโล่งมาก ก็ตรงนี้ก็จะเป็นครัว นี่มีตู้เก็บของเล็กๆตรงนี้ก็เป็นห้องซักผ้า แบบตู้ซักผ้า เครื่องซักผ้าก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำห้องน้ำก็จะอยู่แบบนี่ห้องโอเคเราจะให้เข้าไปดูข้างใน ห้องแบบเรียวๆแบบไม่ได้เก็บห้องก่อนถ่ายเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอย่างที่บอกเมื่อกี้มันจะติดกับเครื่องซักผ้าใช่ไหมเครื่องซักผ้าก็จะตรงนี้เนาะ ห้องน้ำเราไม่ซีเรียสว่าจะต้องแยกห้องชักโครกกับห้องอาบน้ำอะไรเงี้ยก็เลย เลือกแบบรวมไปเลยก็ได้ ที่นี่มันจะมีระบบแบบ เหมือนระบายให้ห้องน้ำแห้งไวมั้ง คือตัวนี้เปิดปิด พี่ที่เป็นเอเจนซี่บอกว่าเปิดไว้ตลอดดีกว่าน้อง แล้วก็ให้ดูในห้องก็คือมีแค่นี้ เล็กไหม เล็กมาก ก็อยู่ในเมืองหลวงอะโตเกียวมันก็อย่างนี้แหละเนาะอ่ะเปิดไฟให้ดูตู้เสื้อผ้า แล้วแขวนผ้า อันนี้ไว้ตากผ้า ตากผ้า ตากผ้า ตากผ้ากับผ้าม่านเลยทีเดียว ห้องตอนแรกอะจะโล่งมาก ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งตู้เสื้อผ้าเว้ย ตอนแรกไม่ได้ดูแปลนแบบ คือคิดว่ามันก็คงมีตู้เสื้อผ้าอยู่แล้วมั้ง พอมาถึงจริง อ้าว ไม่มีตู้เสื้อผ้า ไอเราก็ต้องแบบไปซื้อตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ย เนี่ย เราไปซื้อตู้เสื้อผ้ามาประกอบ ต้องประกอบเองอีก แบบโอ้โห เหนื่อยมากก็เลยประกอบเอง ก็โอเค เนี่ย ได้ตู้เสื้อผ้ามาอันนึง ของทุกอย่างในห้องนี้คือซื้อมาเองหมดเลย ตอนนี้ติดซีรีส์อยู่ก็เลยแวะดูก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่าต่อ
ก็นั่นแหละ เรื่องเช่าบ้านมันก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเยอะมากมาย แล้วเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรจะมาเล่าอีกในตอนหน้าละกัน เพื่อนเป็นยังไง คลาสเรียนเป็นยังไงบ้าง เริ่มเรียนแล้วเป็นยังไง มีความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย หรืออาจจะแบบรีวิวของกินตามร้านสะดวกซื้อ ของกินที่น่ากินตามร้านสะดวกซื้อ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามหรือ Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ NIPPON BOY บาย